สวัสดีครับ มีปั๊มมาแนะนำนะครับ อันนี้ก็เป็น แบรนด์ Bonetar นะครับ เป็นรุ่น BT-106S นะครับ ให้ดูรอบกล่องนะครับ ประมาณนี้นะครับ อันนี้เดี๋ยวจะดูนะครับว่าด้านในเขาให้อะไรมาบ้างนะครับ เหมือนจะมีแค่ถุงเดียวนะครับ มาดูก่อนนะครับ เป็นข้อต่อนะครับ เหมือนจะเป็น3ขนาดนะ ขนาดไม่เท่ากัน หรือตัวใหญ่นะครับ มีเขียนบอกด้วยนะครับว่า out แสดงว่าเป็นข้อต่อท่อน้ำออกนะครับ อันนี้ in out นะครับ ใช้ได้ทั้งสอง อันนี้ out อย่างเดียวนะครับ ท่อแสดงว่าเป็นท่อน้ำออกอย่างเดียว แล้วก็มีเป็นจุ๊บยางนะครับ ให้4อันนะครับ จุ๊บยางยึดฐานนะครับ อันนี้เป็นโอลิงนะครับ ระวังหายนะครับนี่ โอลิงนะครับ แล้วก็เป็นตัวปั๊มนะครับ นี่นะครับ ให้ดูรอบๆตัวนะครับ มีตะแกรงนะครับหน้ากาก ฐานนะครับ แล้วด้านหลังนะครับ มีหูจับนะครับ ด้านหลังจะบอกสเปคนะครับนี่ รุ่น BT-106S นะครับ ให้กำลังวัตต์อยู่ 72 วัตต์นะครับ ให้กับปริมาณน้ำอยู่ 4,000 ลิตรนะครับ ปั๊มน้ำสูง 4 เมตรนะครับ ถือว่าตัวนี้สเปคดีเลยนะครับ เดี๋ยวจะลองวัดขนาดตัวให้ดูนะครับ ด้านหน้ากว้างนะครับ อยู่ 9 เซนนะครับ ด้านข้างยาวนะครับ ด้านข้างยาวอยู่ 16 เซนนะครับ สูงจากฐานนะครับ สูงจากฐานถึงตัวปั๊มจะอยู่ 12 เซนนะครับ ถ้าถึงหูจับนี่จะอยู่ประมาณ 14 ใช่ครับ อยู่ประมาณ 14 14.5 นะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองวัดข้อต่อ 3 ขนาดก่อนครับ อันนี้ข้อต่อตัวนี้เป็นข้อต่อท่อน้ำออกนะครับ นี่เขาบอกอยู่เอานะครับ ท่อน้ำออก อันนี้ถ้าต่อสายยางก็จะอยู่ 25 มิลนะ 25 มิล สายยางก็จะเป็น 8 หุ่นนะครับ ตัวนี้ ส่วนตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็น 22 มิลนะ ตัวนี้นะ 22 มิลนะครับ อันนี้เข้าได้ออกได้นะครับ ส่วนตัวนี้เล็กสุดนะครับ เดี๋ยวลองวัด เป็น19 มิลนะตัวนี้ถ้าใช้ สายยางมาต่อต้องเป็น19 มิลนะ19 มิลก็ประมาณ6หุ่นนะตีเป็นหุ่น6หุ่นนะอันนี้เขาเขียนว่าออกอย่างเดียวนะ ถ้าน้ำออกจะอยู่ด้านบนนะ เข้าด้านนี้นะครับ ด้านล่างอันนี้ลูกยางนะผมลองใส่ดูก่อน แล้วก็ใส่ ตามแนวเขาก่อนนะครับ ใส่ไปเสร็จปุ๊บนี่เป็นอย่างนี้ครับเราค่อยหมุนขวางนะครับ นี่เขาก็จะแน่นนะถ้าลูกในกรณีลูกค้าใช้ยึดนะก็ใส่ครบสี่มุมนะแล้วก็ วางนะครับเขาก็จะแน่นนะ เขาก็จะเกาะพื้นนะครับ แต่ถ้าลูกค้าไม่ใช้ก็ไม่ต้องใส่นะครับไม่เป็นไร ผมจะลองมาต่อแบบ2ทางให้ดูนะครับเพื่อลูกค้าเอาไปเป็น น้ำวนหรือว่าดูดน้ำเข้าหรือว่าเป็นต่อ skimmer สะดือบ่ออะไรอย่างเงี้ยนะครับใช้ได้ อันนี้เขาบอกเป็นท่อน้ำออกนะครับ ลองใส่ให้ดู ใส่ได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็น8หุ่นนะถ้าต่อสายยางนะครับ จะต้องเป็นสายยาง8หุ่น อันนี้เป็นท่อน้ำเข้านะครับอันนี้เห็นถ้าจะไม่ผิดเขียนว่าเข้าได้ออกได้นะแต่ผมลอง ต่อดูก่อนว่าจริงหรือเปล่า ต่อให้ดูก่อนเลย ไม่นะครับไม่ได้นะครับนี่ เพราะตัวนี้เขาใหญ่นะครับ ใส่ขึ้นก่อน เนี่ย ต่อเข้าได้ไหมลองดูนะครับ ต่อเข้าได้นะครับนี่นะครับ แน่นนะครับนี่ ลักษณะแบบนี้นะครับ ส่วนตัวเล็ก เขาบอกว่าออกนะครับเราลองใส่ดูว่าได้ไหม นี่เขามีโอลิงนะ ใส่ไปนะครับ ใส่ได้นะครับ อันนี้ถ้า ลูกค้าใช้เป็นท่อ PVC อยู่แล้วนะครับ แบบไม่ได้ใช้ของแถมเขาใช่ไหมครับไม่ได้ใช้ข้อต่อเขา ผมจะลองใส่ให้ดูนะ ว่ามีเบอร์อะไรมั่งนะ ผมถอดก่อน ก็ จะเป็น ต้องเป็นเกลียวในนะครับ ตัวนี้ เกลียวใน 1/2 นะครับ นี่ใส่ได้เลย นี่เผื่อลูกค้าใช้เป็นท่อ PVC อยู่แล้วนะครับ นี่ก็ต่อตัวนี้ได้เลย แล้วท่อน้ำเข้า ก็จะเป็น เกลียวใน 3/4 นะครับนี่นะครับ นี่ก็สวมได้เลยนะครับนี่ แน่นนะครับนี่สวมได้เลย เดี๋ยวผมจะถอดออกก่อนนะ ถ้าลูกค้าไม่ได้ใช้ตรงนี้นะไม่ได้ใช้ท่อน้ำเข้านะอาจจะแบบ ต่อเป็น น้ำพุ นะครับหรือว่าเป็นแค่น้ำวนเฉยๆนะ น้ำวนจากบ่อกรองเฉยๆนะครับก็ต่อแค่ตัวนี้ก็ได้ครับ หรือว่าจะใช้เป็นตัวนี้ก็ได้นะ ตัวนี้ก็จะเป็น ไม่ใช่ตัวนี้นะครับขอโทษนะครับนี่ ตัวนี้นะครับก็จะเป็น8หุ่นนะ ก็จะท่อใหญ่นะครับ ก็ต่อสายยางหรือท่อ8หุ่นนะตัวนี้นะ เสียบได้นะครับ แต่ถ้าตัวนี้ถ้าลูกค้าใช้ตัวนี้ก็จะเป็น6หุ่นนะครับ ตัวนี้ผมมีสายยางอยู่ผมจะลองต่อให้ดูนะครับ นี่นะครับ นี่ก็เป็นสายยาง PVC 3/4 นะครับ ผมลองเสียบให้ดูนะครับ สวมแน่นๆเลยนะครับนี่ ถ้าเราไม่ได้ใช้ด้านหน้าก็ปิดฝาตะแกรงไว้นะครับจะได้ไม่มีเศษหินหรืออะไรเข้าไปเดี๋ยวแกนเราจะเสียหายนะครับ นี่ก็ประมาณนี้นะครับนี้จริงๆเราต้อง <laughs> จริงๆเราอย่าลืมใส่โอริงนะครับอันนี้ผมเป็นตัวอย่างให้ดูนะ เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวผมจะ ไปลองใช้จริงให้ดูนะครับเดี๋ยวจะตัดภาพไปตอนใช้จริงให้ดูอีกทีนะครับ